เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยแรงอะไม่มีคนหยิบผมมาเลยนะ
เออ แฮะ จริงว่ะ ช่วงนี้ในแรงไม่ค่อยเห็นคนเล่นทอนเท่าไหร่เลยอะ
เฮ้ยพูดแล้วก็เศร้าถ้าสนใจจะเติมเกมกันนี้เลยนะครับ
อย่า อย่า อย่า
เพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยปลอดภัยทุยเพราะใช้แค่
อย่าไอรีได้โปรด
Open ID เท่านั้น ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ ถ้าสนใจก็จิ้มเลยที่ลิงก์ด้านล่าง ถูกกว่าเติมเอง 100%
มาหลอดอยากลาออก
ได้กลับมาเล่นทั้งทีดังนั้น้ขอเอาสุดๆเลยนะอลิส
โอ ย โอ้ยเออ
เสร็จกูโอ้ ย
ดูหู carry ใจดีจังเลยมีแบ่งคิวให้ support ด้วย
เออเหรอโอเคจังหวะนี้เสร็จกู
โอ้ย โอ
โอ้ย
้ย
ตู้หู carry ใจดีจังเลยมีแบ่งคิวให้ mage ด้วย
ทีมเดียวกันก็ต้องแบ่งกันสิใช่ไหมล่ะ
โอ๊ย จะไปยิงคนอื่นอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โหรู้ไหมว่ามันเจ็บซาต้าช่วยด้วย
มานี่ลาวิว มานี่ลาวิวเสร็จกูอย่ามึงอย่าเซเรียวอย่าเซเรียวอย่า
ซาต้าช่วยด้วย
กูขอเซเรียวไอ้ ตัวแรกมาแล้วเว้ย
อะเมื่อกี้พูดอะไรเหรอ
อ๋อเปล่าประมาณว่าเป็นทีมที่ดีเนาะ
ตู้หู carry จิตใจดีเหลือเกิน
ใจดีที่หน้ามึงสิกักคิวกูไม่ได้คิวสักคิวมาดิ
จริงแล้วผมโอ๊ยซาต้าอยู่ไหนซาต้าช่วยด้วย
มาดิลาวิวลาวิวมาดิลาวิวได้เปิดได้
ตู้หู carry ใจดีจังเลยช็อตสุดท้ายไม่ยอมตีให้ป่าได้ตีเพื่อที่ป่าจะรวยใจดีสุดๆไปเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่เพื่อทีมเนี่ยเพื่อทีม
อุ้ยน่ารัก
มากเฮ้ยจนจะจบเกมแล้วเพิ่งได้คิวเดียวมาดิกาลีกาลี
ไปละ
มึงก็เดียว
ตู้หู carry ใจดีจังเลยปล่อยทีมตรงข้ามไปด้วยสงสารเขาใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่ใช่กลัวว่าเขาตายเยอะเกินแล้วทีมจะด่าน่ะก็เลยปล่อยไป
ตู้หูไอ้เต้าพ่อพระ
มาเอ้ยไม่ได้ดังใจสักอย่างมาดิเพนด้ามาดิ
ด่า ด่าอย่า โอ๊ยโอ๊ย
กาลี
ตู้หู carry ใจดีเกินไป
บอกว่าอันเล็ดมึง
โอ
อะเปล่าสอง้
มาดิ
ย
ตัวไม่เอาสักคิวให้
มึงมาดิ
โอ
คนอื่นหมดเล้
ย
ย โอ้โหปล่อยอลิสไปด้วยสุดๆใจดีไปเลย carry
เพื่อทีมน่ะเพื่อทีม
ROV ต้องการคนใจดีแบบนี้
มาเอ้ยไม่สนแล้วไม่ต้องการคิวจัดจัด
บางครั้งผมโอ๊ย ไปแล้วเว้ย
เจ๊เจ๊
นี่ไงรับไป ตู้หู carry ใจดีเกินไปหรือเปล่าใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเพื่อให้ทีมเราได้คิวโอ้สุดๆไปเลย
เออใช่ใช่ใช่ เราคิดไว้แบบนั้นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแหละ
โอ้ยเพื่อเป็นการตอบแทนงั้นเรามาจบบ้านกันเลยดีกว่ามา
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ โห
ตู้หูดีใจจนร้องไห้เลยเหรอแต่ไม่เป็นไรหรอกทุกคนในทีมเต็มใจให้นี่เป็นของขวัญของเธอชัยชนะไงล่ะ
ทั้งเกมกู มาเคยทั้งเกมกูฆ่าได้แค่หนึ่งคะแนนลำดับที่5กู carry จริงปะเนี่ย กูก็ยิงแรงอยู่ไม่ใช่เหรอกูขอละดูรายละเอียดหน่อยกูยิงไปเท่าไหร่สร้าง damage เป็น 25.5 สร้าง damage เยอะสุดในเกมแต่
ขอบใจนะ
มากดขอบใจกูดำหอกอะไร